ชาวกัมพูชาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อชาวเวียดนามชื่นชอบการท่องเที่ยวไทย จนบางคนถึงกับบอกว่าประเทศไทยเหมือนกับบ้านหลังที่ 2 โดยเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากการรายงานของสื่อกัมพูชาอย่าง KBN New Plus ซึ่งได้อ้างอิงรายงานจาก VN Express International ซึ่งได้รายงานไว้เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมา โดยเป็นหัวข้อข่าวที่มีชื่อว่า นักท่องเที่ยวเวียดนามมองไทยเป็นบ้านหลังที่ 2 เดี๋ยวเราลองมาฟังข่าวต้นทางจาก VN Express International กันก่อนนะครับ โดยทาง VN Express International ได้มีการเขียนข้อความไว้ว่า การต้อนรับอย่างอบอุ่น นโยบายวีซ่าที่สะดวก และโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆในหมู่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ซึ่งบางคนถึงกับบอกว่าประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่ 2 ของพวกเขา โดยทางรายงานข่าวนะครับได้มีการอ้างอิงนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามรายหนึ่งที่มีชื่อว่าทรานเลงอกทังที่เคยเดินทางมาประเทศไทยแล้วกว่า 10 ครั้ง ซึ่งเขาได้บอกความรู้สึกถึงการมาเยือนประเทศไทยว่าเหมือนได้กลับมาบ้านหลังที่ 2 ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามรายนี้ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก หลังจากที่เกิดสถานการณ์ระบาดนะครับ โดยรายงานจาก VN Express International ยังได้รายงานต่อไปนะครับว่า ในปีที่แล้วประเทศไทยรับนักท่องเที่ยวจากเวียดนาม 470,000 คน ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนนักท่องเที่ยวก่อนเกิดการระบาด และด้วยเหตุผลของตั๋วเครื่องบินที่มีราคาถูก การตรวจคนเข้าเมืองที่เรียบง่าย การต้อนรับและโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งที่ทันสมัย นั่นจึงทำให้ประเทศไทยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม และนอกจากนี้ เที่ยวบินตรงระหว่างเมืองของเวียดนามกับเมืองใหญ่ของไทยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเยือนประเทศไทย โดยรายงานข่าวจาก VN Express International ได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่า ประเทศไทยตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติ 30 ล้านคนในปี 2023 หลังจากที่ประเทศไทยมีการฟื้นตัวทางด้านการท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว ภายหลังการระบาด โดยมีนักท่องเที่ยว 11.5 ล้านคนในปี 2022 ที่ผ่านมา ครับผมนั่นก็เป็นต้นทางข่าวจาก VN Express International นะครับ ซึ่งจากรายงานดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีสื่อของกัมพูชาอย่าง KBN New Plus ก็ได้มีการนำเสนอข่าวนี้สู่ชาวกัมพูชาเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งจากความเห็นต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นอกเหนือจากชาวกัมพูชาจะไม่ค่อยชื่นชอบประเทศไทยแล้ว ชาวกัมพูชาก็ยังรู้สึกแบบเดียวกันกับชาวเวียดนามอีกด้วย โดยชาวกัมพูชาท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า อะไรกันวะเนี่ยทำไมไม่เก็บข้าวเก็บของย้ายไปอยู่ประเทศไทยกันซะเลยล่ะ ไปอยู่ประเทศไทยกันซะให้หมดกัมพูชาจะได้ไม่มีคนตกงาน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โชคดีที่ประเทศไทยไม่มีพรมแดนติดกับเวียดนาม ถ้าประเทศไทยมีพรมแดนติดกับเวียดนามพวกเขาคงจะตีกันยับ และการสร้างรั้วชายแดนระหว่างจีนและเวียดนามคงจะไม่ง่ายเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามระวังอาหารริมทางของไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไป ตามความเข้าใจของฉันที่ชาวเวียดนามไปประเทศไทยนั่นก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยรู้จักดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาใช้เงินในประเทศ แต่คงจะพยุงเศรษฐกิจได้สักพักเพราะว่าสงครามในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ คนเวียดนามไปประเทศไทยกันเลยไม่ต้องมาเหยียบดินแดนเขมรของฉัน ฉันเกลียดเวียดนามมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป มันคงไม่ต่างอะไรกับการที่คนพม่าเข้ามาทำงานในกัมพูชา เรายินดีต้อนรับเพื่อนบ้านจากใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไปอยู่ที่นั่นกันให้หมดเลยมาอยู่ทำไมกัมพูชากันเยอะแยะไปเลยฉันไม่อยากให้พวกเวียดนามมาที่กัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามกรุณาย้ายไปอยู่บ้านหลังที่2ของพวกคุณให้เร็วๆให้จระเข้กับจระเข้ไปอยู่ด้วยกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า กัมพูชาควรจะเรียนรู้จากผู้อื่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ระวังให้ดีเถอะคนไทยเวียดนามจะยึดที่ดินของคุณทั้งหมดอย่าไว้ใจชาวเวียดนาม ซึ่งก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ระวังที่ดินจะหมดประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โจรสองคนนี้ทำธุรกิจด้วยกันอีกคนหนึ่งเป็นคนหลอกลวงอีกคนหนึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ กรุณาบอกให้พวกเขามาเอาชาวเวียดนามออกไปจากกัมพูชาด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เด็กเขมรก็ชอบไปเที่ยวประเทศไทยเหมือนกัน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ ซึ่งเขาตอบกลับแบบสั้นๆไว้ว่า เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รักชาติ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป คนไทยระวังให้ดี เวียดนามไม่เคยทิ้งนิสัยอยากได้ที่ดินของประเทศอื่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เวียดนามทำได้ดีมาก ไปอยู่บ้านหลังที่2ของพวกคุณให้หมด อย่ามาอยู่ที่กัมพูชา ไปอยู่ประเทศไทย คนเวียดนามจะได้ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นโจรเหมือนอยู่ในกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ การท่องเที่ยวเขมรยินดีต้อนรับเสมอ แต่ถ้านิสัยเหมือนกันก็ควรจะไปประเทศไทยซะ ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามไม่เคยคิดดีกับชาวกัมพูชาเลย ให้พวกเขาไปอยู่ประเทศไทยน่ะดีแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ถ้าอย่างนั้นได้โปรดนำอันธพาลเวียดนามทุกคนย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไป เวลาคนเวียดนามไปประเทศไทย คนไทยก็ต้อนรับอย่างเป็นมิตร แต่พอคนเขมรไปบ้าง ทำอย่างกับเราไปขอเขากิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีเลย ไปประเทศไทยเลย แผ่นดินเขมรมีไว้สำหรับคนเขมรเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ สองประเทศนี้แหละที่ต้องการกลืนกินแผ่นดินเขมร ความคิดเห็นต่อไป ได้โปรดพาชาวเวียดนามทุกคนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาไปยังประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ เขมรไม่ใช่เป้าหมายของเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไป โจรกับโจรนิสัยมักจะเข้ากันได้ดี ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอให้เวียดนามไปแล้วไปลับไม่ต้องกลับมา ความคิดเห็นต่อไป โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยได้โปรดมอบสัญชาติให้ชาวเวียดนามด้วย เอาไปให้หมดจากกัมพูชาทั้งทางบกและทางน้ำ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเขายอมรับทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติตัวเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ทำไมเขมรต้องทำข่าวโปรโมทให้กับประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไป สองประเทศนี้เอาแต่ใจตัวเองทั้งคู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ เราจะทำให้กัมพูชาและลาวมั่นคง และเราจะทวงแผ่นดินของบรรพบุรุษคืนจากลูกหลานชาวจีนอพยพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เวียดนามเริ่มรักประเทศไทย แต่อีกไม่นานเวียดนามและลาวก็จะยึดประเทศไทยเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามทำเงินจากทรัพยากรของกัมพูชา แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็นำเงินมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งกัมพูชาได้แต่นั่งมอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาทั้งคู่มีสปีชีส์เดียวกันถึงอยู่ด้วยกันได้ ความคิดเห็นต่อไป บรรพบุรุษของพวกเขาทั้งคู่หนีมาจากจีนด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ คนเวียดนามไปที่ไหนก็ผสมพันธุ์ที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป อีกไม่นานคนเวียดนามก็จะทำประเทศไทยให้เป็นบ้านของพวกเขาเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ คนเวียดนามคงอยากลองดูดกัญชา ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้พวกเวียดนามคงจะต้องการแผ่นดินไทยแล้ว ขอให้ไทยเสียแผ่นดินให้กับเวียดนามเร็วๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ฉันรู้สึกดีใจที่ต่อไปนี้ชาวเวียดนามจะไม่อยู่ในกัมพูชาแล้ว ซึ่งความคิดเห็นในลักษณะนี้นะครับ ทางแอดมินก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าชาวกัมพูชาได้ฟังเนื้อหาของข่าวหรือเปล่า โดยชาวเวียดนามเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้เข้ามาซื้อบ้าน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยมีการพนัน มีกัญชา มีผู้หญิง และมีอบายมุขต่างๆมากมาย และจะมีชาวต่างชาติคนไหนบ้างล่ะที่ไม่อยากจะไปประเทศไทย โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ชาวเวียดนาม ความตั้งใจของพวกเขาก็คือการไปขโมยที่ดินของประเทศไทย มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนไทยยังไม่รู้จักคนเวียดนาม ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนจากความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ที่มีต่อข่าวความนิยมมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของชาวเวียดนาม จนนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามบางท่านถึงกับบอกว่าประเทศไทยเหมือนกับบ้านหลังที่2เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ